ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นปลูกผักกะหล่ำดอกเด้อ ทางหล่มนี่เพิ่นก็สิขุดหลุมไว้ มื้อเช้าเพิ่นก็สิหยอดน้ำไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มื้อตอนบ่ายก็เอาคนมาปลูกค่ะ อันนี้ปลูกแบบเพาะอันกล้าในแปลง บ่ได้ปลูกแบบเบี้ยบงนะคะ เบี้ยในถาด ก็มีคนยายอยู่สามคนค่ะ คนปลูกนี่เก้า ก็เป็น 12 คนเนาะ ไร่ 2 ไร่บ่ฮึ ปลูก 2 ไร่ค่ะ นี่แหละค่ะเด้อ ปลูกนี่ปลูกแบบเก่าเฮาเนาะ ปลูกแบบสมัยอัน 10 ปีที่แล้วมานะคะ ปลูกแบบเบี้ยหว่านในแปลงแล้วก็ถอนมา ตอนเช้าก็มาถอน ตอนบ่ายก็มาปลูก เสร็จแล้วก็หยอดน้ำค่ะ <laughs> ปลูกแล้วก็ถอน ปลูกแล้วก็ถอน
เว้าพื้นเราดอกครับ
อุ๊ย
แล้วก็ปลูก ปลูกแล้วก็ถอน
โอ้ ปลูกไวจังอะ เอาไม้จิ้มนะคะ ไม้จิ้มแล้วก็เฮ็ดเป็นหลุมแล้วก็ฮากลงแล้วก็นี่ แน่นปานใด ปลูกตรงกลางหลุมอะค่ะ ค่ะ นี่อันที่เพิ่นหลกไว้ใส่เข่งไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มื้อตั้งแต่เช้าอะ ตอนบ่ายก็เอาคนมาปลูก ค่ะ อันนี้ก็เจ้าของเพิ่นเด้อค่ะนะ เป็นอันก่อนสิปลูกก็ได้เขาเอิ้นโจกน้ำไว้อย่างซี่นะคะ ให้ดินมันเปียกก่อนแล้วค่อยมาปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็หด หรือมีแค่หนึ่งบ่
ล้างขี้มือนะเนาะ
โอ้ ล้างขี้มือเพิ่นบอกว่า
ล้างขี้มือ ในกระบะ ติดฮากแล้วก็บามือ
บามือหด ติดฮากแล้วก็บามือหด เอ๊ะ จักมื้อใส่ปุ๋ยเหรอ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งใส่ปุ๋ย เบี้ยนี่จักมื้อจังหลกมาปลูกอะ
เบี้ยนี่ก็ 27 28 มื้อปลูกได้แล้ว
เออ 27 28 มื้อก็ปลูกได้ จักมื้อให้ได้ตัดอะ
เดือน 45 วันจะออกดอกกันละ
45 วันออกดอก ประมาณ 50 วัน 55 วันเนาะ
ประมาณนี้นะ เดือนปลายๆ
ใส่ปุ๋ยจักครั้ง
โอ้ มันบ่งามก็ใส่เลยแล้ว
บ่งามก็ใส่ดุแด่ก่อนนะ
นับบ่ได้แล้ว ใส่จักครั้งอะ
หน้าแล้งบ่ได้นับละว่าก็สามครั้งสี่ครั้งไปถ้าบ่งาม
บ่งามก็ใส่เลย
ใส่ปุ๋ยสูตรหยังคะ
สูตร 15
15 15 สามโตติ
เออ 15 สามโต
เออ ปุ๋ยเร่งใส่บ่ 46 อะ
ใส่อยู่คือกัน
เออ ปุ๋ยเร่งก็ใส่อยู่ตอนใด ใส่ตอนไหนปุ๋ยเร่งอะ ใส่ตอนออกดอกหรือว่าตอนน้อยนี่
ตอนน้อยนี่นะ
ใส่ตอนน้อย ตอนรอบแรกใส่ปุ๋ยเร่งก่อน วันนี้เทื่อสองเทื่อสามก็ใส่ 15 ค่ะ
เร่งเอาต้นเอาใบมันก่อน
เออ เร่งเอาต้นเอาใบ ค่ะ คราวนี้เด้อ ไปเบิ่งแปลงเบี้ยผักเพิ่นก่อน ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แปลงเพาะเบี้ยเพิ่นเด้อเนี่ย มื้อเช้านี้เพิ่นก็มาหลกไว้ละ หดน้ำแล้วก็หลก เพราะว่าแปลงนี้ อันเพิ่นเฮ็ดเอาหว่าน เพาะเมล็ดหว่าน เอาเมล็ดมาหว่าน พอได้ 27 วันเพิ่นก็ปลูกอะค่ะ ผักกะหล่ำดอก เฮ็ดแบบนี้ก็ประหยัดต้นทุนไป เฮาก็บ่ได้ซื้อต้นกล้าที่เป็นถาด คือได้เพาะเองค่ะเนี่ย แต่ก็เสี่ยงแด่ ถ้าเฮาเพาะบ่เป็น เฮาก็บ่พอปลูก นี่กระป๋องหนึ่งเพิ่นก็ได้ 2 ไร่กว่านะคะ นี่วิธีนี้ปลูกกันมาโดนแล้ว อัน เป็น 10 กว่าปีมาแล้วเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เป็นหยอดน้ำแล้วก็ คนปลูกประหยัดทั้งแรงงาน แรงคนปลูก แล้วก็ประหยัดต้นทุนตอนการเพาะปลูกของอีกค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้ตอนงามตอนเพิ่นตัดให้เบิ่งอีกค่ะ สวัสดีค่ะ